เกิดมาข้อยก็บ่เคยเห็นประเทศใดที่เคลมได้ทุกสิ่งทุกอย่างปานประเทศเขมร ชุดประจำชาติประเทศลาวก็ยังไปเคลมของเขาอยู่ สิเอาไปเป็นของเจ้าของให้ได้ อันหลานเพิ่นนั่นก็แข่งแต่ชุดไทย โอ้ย ชุดเพิ่นบ่งามเนาะ ชุดประเทศเพิ่นขี้ร้ายเนาะ เอาแต่ชุดไทยไปอวดไปอ้าง พู้นฮอดประเทศจีน คุณหญิงกับคุณหญิงกำมะลอดอก เป็นหลานห่างๆ ห่างจนบ่ฮู้จักว่าเป็นห่างส่ำใด อาศัยก็ว่าหน้าตาดีนั่นล่ะ เป็นฮอดดาราอยู่ในชื่อเสียงวงการบันเทิงเนาะ แต่งึดหลาย เป็นหยังคือไปเคลมของประเทศ สปป.ลาวเขา เอาของเขามาเป็นของเจ้าของอีกแล้ว หน้าด้านหน้าบ่อายเนาะ หน้าหยาบหน้ามึนคักเนาะ โอ้ย เกิดมาสิเอาจารึกไว้ในประวัติศาสตร์อีหลีบ่ อันประเทศ ไอ้ประเภทเคลมของคนทุกอย่างนี่ สิเคลมให้มันได้ลงแบบติดกินเนสบุ๊กอีหลีติ สิเอาลงไปไว้ในบันทึกประวัติศาสตร์อีหลีเหรอคะ อุ้ย เกินไปเนาะ เคลมทุกอย่าง เคลมทุกสิ่ง เคลมทุกรูปแบบ สรรหาวิธีเคลม เคลมจนน่าเกลียด เคลมจนทั่วโลกเขาซัง โอ้ย เฮ็ดได้จั่งใด เคลมถึงขนาดให้โลกเขาซังนี่นะ แต่ฝรั่งต่างชาติเขาก็ซัง ซังประเทศนี้ มีส่วนน้อยที่เขาบ่ซัง แต่ส่วนมากน่ะซัง วัฒนธรรมของเจ้าของบ่มีเลย โอ้ย น่าเกลียดเกินไป ข้อยก็เกิดมาข้อยก็เพิ่งเคยเห็นนี่ล่ะ นี่ล่ะครั้งแรกของโลก เคลมทุกสิ่งทุกอย่างอีหลี โอ้ยเนาะ เมื่อวานข้อยเห็นคลิปหนึ่ง ที่เขาบอกว่าเคลมแม้กระทั่งชุดประจำชาติของประเทศลาว บ่อายบ่พี่น้องจ๋า เขาบ่อายอะเนาะ ชุดของเขามันบ่งาม มันสู้ชุดของชาติอื่นบ่ได้ โดยเฉพาะของประเทศไทย สวยงาม โอ้ย อันหลานเพิ่นอีหยังก็ ที่ใส่ชุดไทยน่ะ ติดใจในชุดไทย งามหลาย ของประเทศเพิ่นบ่เป็นตาใส่ โอ้ย หัดจีบ หัดฟ้อน หัดรำ สิให้มันเอาไปเป็นของเจ้าของให้ แต่ตามสังเกตมานี่ใส่แต่ชุดไทยเด้ ชุดไทยจักรีนี่ โอ้ย มักคักมักแน่ ของเพิ่นบ่มีเนาะ ธรรมดาของประเทศเพิ่นบ่มี คนบ่เคยมี เอาแต่ของคนอื่นไปเป็นของเจ้าของ โอ้ย งึดหลาย งึดแล้ว ยอมอีหลี เคลมได้ทุกอย่างอีหลี